เริ่มกันนะผมกับรายการ KeXp Tournament ครั้งที่หนึ่งนะตอนตอนนี้ก็เป็นคู่เอกระหว่างเกาเหลากับ
มังกรเฮ้ย
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น การแข่งครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นบั๊กเหรอวะ
เกิด อะไรครับผม ฮะ
รู้สึกแปลกๆนะ
อะไรเลยฮะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เขาเมาครับ ช่วงนี้ดื่มหนักไปหน่อยนะก็อะไร เกิดอะไรขึ้นฮะ
อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรอะไรอะไร
รู้สึกว่าจะมีปัญหานะ <coughs> ก็เลือกแบรนด์ก็เดิมๆครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับเหมือนเดิมเป๊ะ
เดิมเดิม <laughs> มันเหมือนเดิมทุกประการ
นะสำหรับตาที่แล้วก็มีการ rematch เพราะว่าทางด้านมังกรเนี่ยสุ่มฮีโร่ด้วยความที่แปลกประหลาดพลิกแพลงอย่างรุนแรงด้วยการใช้ริวจิตสัมผัสทำให้ได้สลิเทอร์มานะ <laughs> ก็ต้องทำการรีเมคกันไป ก็เป็นการ fail อย่างใหญ่หลวงมากแล้วก็วันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญคุณยาบ้านะหรือว่ากิจนั่นเองนะ
ไม่ใช่ยาบ้าเฮ้ย ย้ายแคนแล้ว
<laughs> ครับผมก็ ก็ มาดูนะว่าฮีโร่จะเหมือนกับเมื่อกี้ไหมเพราะว่าตามเมื่อกี้ก็มันคิวเล่นโซลเวตมานะก็เป็นการเล่นที่ดีเหมือนกันเพราะว่าโซลเวตเนี่ย เขาสามารถสามารถตัวเยอะพอสมควรนะโดยมี skill ที่สามารถ stun ได้อย่างทีกโปที่สามารถใช้ได้หลากหลายจังหวะแล้วก็มี skill เร่ง damage อย่างเลนเทซันโวด้วยนะแล้วก็มี ชาโดว์ที่สามารถแยกร่างและทำ damage ได้อย่างรุนแรงเลยทีเดียวก็ ดาดากอนเมื่อกี้สลิเทอร์น่าจะ มันสู้ได้หรือวะ ต้นเกม
เฮ้ยรีบๆเลือกกันดิเฮ้ย
ก็คงจะเป็นหนึ่งวิสุดท้ายเหมือนเดิมครับผม
ย้ายกันครับ
เราจะมาดู
โอ้โหก็
โอ้
อ๋
เป็นการเลือกฮีโร่ที่น่าลุ้นจริงๆนะ
อ
ก็เป็นเซวิแครี่ที่ดีตัวหนึ่งครับสำหรับเลเวนอร์นะแล้วกับนอร์แมน
โนรี โนรี
ไม่มีรีแล้วครับผมงานนี้
ทำไมข้าพเจ้าเห็นฟอก
อ่า
ก็นะมาดูกันนะว่าเรเวนอกับนอร์แมนใครเป็นเหนือกว่ากันนะเพราะว่าเรเวนอเนี่ยจะเป็น skill หยุดที่เยอะพอสมควรนะไม่ไม่ใช่ว่าเยอะพอสมควรที่สามารถหยุดแล้วก็
สองเนี่ยตุงลังที่สุดครับ skill สองอ่ะ
ใช่แล้ว
ซึ่ง skill สองนี่ไม่สามารถเอมันคลิปไม่ไม่ได้รับไม่ได้รับผลด้วยนะ คือโดนฮีโร่คนโดนเฉพาะฮีโร่อ่ะ skill สอง ก็คือ Storm Blade เอ้ยไม่ใช่ดิ skill แรก
นะก็ ใช่แล้ว
Ball Lightning
ใช่ skill แรก Ball Lightning เนี่ยก็สามารถเข้ามาชิดตัวคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ความถึกของเรเวนอร์มีพอสมควรด้วยเพราะว่าเป็นฮีโร่สาย strength นะแล้วก็มีการโจมตีที่รุนแรงจาก skill Storm Blade และ ultimate อย่าง Power Overwhelming นะที่สามารถโจมตีได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากการโจมตีทุกครั้งที่โจมตีนะก็
มั่ว มั่ว
ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผม
มันเฉพาะเวทไม่ใช่เหรอ
อะไรครับ
มัน damage แรงเฉพาะเวท power overwhelming อ่ะ
ก็ตีแล้วแรงขึ้นไงก็เนี่ย
ก็ทางเวทไง
ก็ทางเวทไงก็บอกว่าโจมตีรุนแรงขึ้นไง
ต้องใช้ skill ก่อนครับ มันถึงจะขึ้น
เออรู้แล้วเอาล่ะ
ใช่
Power Hammer กับ Storm Blade ไงก็รวมกันน่ะ
แต่ Storm Blade นี่ถือว่าเป็น skill หลักๆของเขาเลยนะเรวานอร์นะ
ใช่ เพราะว่า cooldown เนี่ยน้อยพอสมควรนะแล้วก็สามารถเพิ่ม damage ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อครั้งเลยนะ
<laughs> บอกว่าอย่างชัดเจนว่ามันหวานนะ
ผมไม่หวานนะแล้วก็นอร์แมนเนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่ดีอย่างหนึ่งก็
ออกหมดครับ item item
เนาะ
แล้วก็ได้อัพ skill Mirage Strike นะซึ่งเป็น skill ที่ปวดทีมปวดฝั่งตรงข้ามได้ดีทีเดียว
อย่างนอร์แมนเนี่ยก็จะมี skill Mirage Strike ที่มีความรุนแรงพอสมควรแล้วก็สามารถใช้ไล่ฆ่าได้ในจังหวะ ที่ดีนะแล้วก็
ต้นเกมก็สามารถไล่สามารถทำ
แต่ว่า
ทำการปวดทีมศัตรูได้ดี
แต่ว่าถ้าจะเป็นเรื่องการหนีเนี่ย
เกิดการ last shot creep fail ไปนะครับสองตัว
ถ้าเป็นเรื่องการหนีเนี่ยนอร์แมนจะมี เปอร์เซ็นต์มากกว่าเพราะว่าจะมีทั้ง
โอ้
จะมีทั้ง skill Counter Edge แล้วก็ skill Sandstorm นะที่สามารถ wind walk ได้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็วิ่งไวขึ้นด้วยนะก็ ถือว่า
ก็ไล่ฆ่าได้แล้วก็หนีได้นะ
ได้เปรียบอยู่เปล่าสำหรับนอร์แมด
โอ้โนแมดก็ได้อัพ skill เอ่อ Wanderer Wanderer แล้วนะ
ฟาดแรงนะ
ซึ่งเป็น skill ที่เมื่อเคลื่อนไหวแต่ละครั้งนะครับ
ได้หมดนะ
จะทำให้โนแมดนี่เพิ่ม damage ขึ้นอย่าง
ใช่แล้ว
เยอะ รุนแรงอ่ะเป็นครีอ่ะเป็นครีอ่ะ critical
สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงสองเท่าเลยนะ
ง่ายๆคือเกียร์ว่ะ
เออเกรียนแล้วก็ เนี่ยเขาสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นกับคลิปได้แล้วนะตอนนี้ก็จะเป็นทำให้ last shot creep ได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่มันโกงตรงนี้แหละฮะ โอ้ นายคลิกแม่นมาก
แต่ถ้าจะเป็นถ้าเรื่องท้ายเกมเนี่ย เรเวนอร์คงไม่ไม่น่าปล่อยนะเพราะว่า เสียเปรียบ พอสมควร
โอ้กินยาเป็นเอาอะไร
<coughs>
ทางเรวานอร์ก็น่าจะทำการต่อนิดนึง
นิดหน่อยฮะเราก็ ยังว่าอะไรไม่ได้นะ
ตอนนี้ก็จะสองนาทีแล้วครับ ดูนี่จะเป็นหวาดไอจะเป็น rune อะไรนะ
แต่เป็นนอนนี่กลัวอะไรครับผมไม่เข้าใจจริง
อู้
โอ้โห
ล่างจริงด้วยครับ เจ็บมากงานแสบ
เจ็บมาก
เรวานอร์ก็รู้สึกว่ากลัวนะ เย้แม่นมาก
ความจริงแล้วทางเรเวนอร์ไม่น่าจะเป็นฝ่ายที่กลัวนอร์แมนนะ
จริงๆน่าจะจริงสามารถไล่ฆ่าตั้งแต่เลเวลต้นๆเลยนะ
ใช่เพราะว่า skill Blade Storm Blade เนี่ยมีการใช้ mana น้อยพอสมควรเลยนะ
น้อยมากอ่ะ
ก็สามารถโจมตีต่อไปได้เรื่อยๆด้วย
เวนอแว้นมาแล้ว
แล้วก็ลง โอเคครับ เปิดประเด็นอีกแล้วครับ
แวน เขาทำอะไรไม่ได้ฮะตอนเนี้ย
ว่า
ว่าขวดก็ไม่ได้ออกอะนะ
ทำไมไม่ใช่ดูต่อผมก็ไม่เข้าใจ
ทำไมเขาไม่ใช้ fireball ต่อหรือเปล่าไฟอะไรอะไรอะไรนี่ ball lightning เออ มันแดงเหมือนกันนะ
น่าจะ ball lightning ไปแล้วก็ทำให้จะทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะ
ใช่สามารถเข้าไปที่ตัวได้แล้วก็ใช้
บอล
Blade Storm Blade ได้ด้วย
มันจะเป็นการ ทำให้ศัตรูหวั่นเกรงเป็นอย่างมาก
แต่มันจะมันว่าเสี่ยงก็เสี่ยงเพราะว่า damage นอร์แมนเนี่ยเยอะพอสมควรน่าจาก skill Wanderer ก็แถมยังมี Mirage Strike ด้วย
รู้สึกว่าทางเรวานอนที่จะทำจะมีรู้สึกความรู้สึกว่ากลัวกลัวนะ
กลัวทำไมไม่รู้ครับ
เหมือนไม่ค่อยกล้าเลย โอ้โหตอนนี้ก็ซื้อรองเท้าเหมือนกันละ เอ่อส่วนทางเรวานอนก็ได้อัพ skill
ไม่เข้าใจครับว่าทำไมเรวนอร์มันต้อง
Electrical Feedback มานะ skill skill Electrical Feedback นี่ก็เป็น เหมือน
skill ที่ดีพอสมควรนะในการ
ทำเมื่อ โจมตีเขานะจะเป็นการสะท้อน damage ไปเป็นเวทอีก
ใช่ สามารถ take damage ได้น้อยลงนะก็เป็น skill ที่จำเป็นเหมือนกันถ้าเจอฮีโร่อย่างนอร์แมน ล่านจริง
เอ้ยแต่มันไม่กัน กายภาพมันรู้สึกโนแมนนี่จะเป็นกายภาพหมดเลยนะ ซึ่ง skill เขาส่วนหลักๆนี่จะเป็นเวทหมด
ไม่ไงมันกันมันกันทุกอย่างอะไรแต่ว่ามันแค่สะท้อนมันเป็นเวทไง
ก็นั่นแหละ
แต่ว่าทำไมเรนอร์มันต้องกลัวขนาดนั้นด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจจริง
ใช่
rune ก็ออกมา
เพราะยาเขาหมดแล้วไงครับ
rune ก็ออกมาแล้วนะก็เป็น illusion จากฝั่งทางด้านบนนะนอร์แมนไม่มีวิ่งครับ คอยกดดันทางเลนไปเรื่อยนะเขา
ใช่
จริงๆเลยมันนอร์ไม่น่าโดนกดดันขนาดนี้นะ
เกินไปวะเฮ้ย บอสไปวะนั่นไงครับ ตอนนี้โนแมนก็ได้ครับได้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 
เรียบร้อยแล้ว
rune illusion ไปเรียบร้อย
มานี่บัตรโอ้พลาดแล้วครับผมทางคุณเกาเหลานอร์แมนก็ได้รสชาติมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็
โดนขโมยไปแล้วเรียบร้อย
พลาดนะผมว่าพลาดพอสมควรนะสำหรับเกาเหลาที่ไม่น่าจะกลัวขนาดนั้นนะถ้านั้นเปิดประ
ก็เหลาน่าจะไล่น่าจะน่าจะไล่ต่อตั้งแต่เวลต้นๆนะรู้สึกถ้าถ้าไล่ต่อนี่คือโนแมดนี่เวลยากมาก
ใช่มันมี Stormblade อยู่นะ
จะลำบากมาก
Stormblade กับบอลเลนี่นี่ทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว
เพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งโนแมนยิ่งยิ่งโนแมนเลเวลเยอะขึ้น skill เขาก็ยิ่งแรง
ขอโทษนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัด
เพอร์มินเริ่มแตกต่างกันมากแล้วครับสองเท่าแล้ว
ครึ่งหนึ่งได้แล้วตอนเนี้ย
ทางเลบานอนนี่รู้สึกจะป๊อตป๊อตเกินไป
เปิดประเด็นนะนะนะถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นนอร์แมนที่ได้เปิดประเด็นนะเพราะว่าจากไม่ได้สไตล์ที่เข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าไล่มากๆเนี่ยเลเวนอร์จะมีความสับสนแล้วก็ต้องสวนไปด้วย skill อะไรบางอย่างแน่นอนแล้วก็ จะโดนเคาน์เตอร์เอทของนอร์แมนเข้าได้นะ
อ่าตอนนี้ ต่างฝ่ายเลเวลหกแล้ว
ถ้านครเนี่ย
ก็ยังไม่มีการเปิดประเด็นนะตอนนี้ก็
ความได้เปรียบนี้นอร์แมนได้เปรียบพอสมควรอยู่นะ
โนแมนก็ไล่คลิปอย่างสบายเลยอะ
ใช่
ชิวเกิน
นอร์แมนได้ได้เปรียบพอสมควรเลยจาก skill วันเดอร์เลอร์ลาคลิปได้ง่ายมากเลย
ง่ายมากๆ
ช่วงนี้
ทางเลบานอนก็รู้สึกว่าจะกลัวเกินไปนะ
ก็กลัวอะไรไม่รู้ครับผมตอนนี้ งงเหมือนกัน
ใช่ ถ้ายิ่งรอเวลาคือโนแมนก็ยิ่งได้เปรียบนะ
ใช่
กลัวเกินไปเว้ย
สักพักหนึ่งน่าจะเห็นผลนะถ้าเกิดว่ายังปล่อยแบบนี้อีกเนี่ย
แน่นอน ปอยเลนนี่คือแย่แน่ๆอ้าว
เป็นการกดว่าวใส่คลิปครับ
<laughs> กดพ่อใส่คลิปนะ
<coughs>
ดูดิขนาดขนาดร่างแยกมันยังมีงี้
ลายแยกก็มี skill วอนเดอร์เลอร์ด้วยนะ
เนี่ย
สุดยอดจริงๆ
โอ้ยเกลียดมาก
โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้
โดนไล่ครับโดนไล่ครับโดนไล่ครับตอนนี้
ว้าว ฟิง ทำไมไม่สวน ทำไมไม่สวน ไม่มีเลย
อู้ โดนวันนั้นเลอร์ของร่างแยกไปนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะ
เจ็บมากด้วย
ตอนนี้รูนโอ้ double damage คงเห็นผลแล้วนะ
คงคงคงการเปิดประเด็นน่าจะเป็นของทาง นอร์แมนแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ double damage มาแล้ว แต่ถ้าได้ Wind Walk นี่น่าจะเยี่ยมกว่านี้นะ เพราะว่าเลือดของเลบานอนนั้นเหลือแค่เท่าไหร่นิดเดียวเองเนาะ
เยอะมาก
สี่ร้อยเองเนี่ย
เลือดโนแมนนี่ไม่ลดเลยครับ
<coughs> ชิวๆครับชิวๆ
ก็ทางเรวานอร์ไม่ยอมต่อ skill ก็มีเยอะแต่ไม่ยอมต่อไม่เข้าใจ
ทางด้านฝีมือของทั้งคู่นี่นะก็ รู้สึกว่าทาง
เรวานอร์ป๊อตเกินไปครับผมว่า
ทางคุณเกาเหลาทางคุณเกาเหลาเนี่ยการแอนได้เคเล่ของคุณเกาเหลาส่วนใหญ่ต้องเป็นตัวที่ระวังพอสมควรอย่างเช่นไอ้ฮาวอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเอามาเล่นกับสายกดดันแบบเลเวนนอร์เนี่ยมันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่
ใช่ สงสัยต้องเปลี่ยนแนวการเล่นใหม่แล้วนะ ดูดิครับโอ้ตีคลิปชิวเลย
อย่างคุณ อย่างคุณดาร์กอนเป็นแนวอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ของเขาแล้วครับก็คือไล่ไปแล้วไล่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 เข้าไปไล่เข้าไปแค่นี้ โอ้ในป้อมก็ดีนายได้ฮะสเต็ปเขาดีพอ
บอสเกินไปอ่ะจริงนะเนี่ย
ไปเกาะป้อมอยู่อย่างเดียวเลยฮะ
นี่
โกปมินเริ่มจะจะมิดหลอดแล้วนะเนี่ย
เยอะเกินนะครับตอนนี้
โดนแล้วครับตอนนี้ โอ้โหยังไงโอ้โห
โอ้สุดยอดมากเห็นไหมครับถ้าไม่ต่อตั้งแต่แรกแม่ง
แล้วแล้วแล้วอือหือ เรียบร้อยไหมจะเป็นบัตรลัดไม่ใช่ครับผมก็
เฮ้ยตอนนี้ก็ทำจะมีการเปิดประเด็นอีกรอบหรือเปล่า
เลเวนอร์พลาดหรือเปล่า
หายครับรุนครับตอนนี้เอ้าแล้วจะเปลี่ยนทิศทางทำออกไหมวะ
ก็นะ
พลาดแล้วครับรู้สึกว่าตอนนี้พลาดแล้ว
ถือว่า ก็เลเวนอร์ตัดสินใจได้ดีนะที่สามารถหลบเอสเคาน์เตอร์ได้แต่ถ้า เอสเคาน์เตอร์ไม่มีเวลาแค่หนึ่งวินะถ้าเกิดว่าเลเวนอร์เร็วกว่านี้นิดนึงนี่ได้บัตรลัดเรียบร้อยแล้วนะ
อืมใช่ฮะ
เพราะว่าเอสเคาน์เตอร์พอเขาหมดปุ๊บเนี่ยก็ถ้าใช้มันก็มีเบสตอมกับโอเวอร์พาวเวอร์แฮมมิ่งเนาะก็
จริงเมื่อกี้น่าจะลงไปดักนะถ้าลงไปดักนี่ได้คิวเลยนะ
ตีเข้าไปได้ทีเดียว ใช่แล้วก็ถ้าเมื่อกี้ตีไปแค่ทีเดียวได้แบบลัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ยอมตีกลัวมาก
กลัวอะไรไม่รู้ สงสัยว่ากลัวพลังงานอะไรสักอย่างต้องขอเชิญคุณเรวจิตสัมผัส
<laughs> ริวจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เด็ดขาด
<laughs> เรเวนอร์ไม่น่าจะออกขาสตรีมบูทมาแล้วเพราะว่า เกมเกมหนึ่งหนึ่งนี้มัน แล้วก็ท่าไหนนะเพราะว่า
ลำบาก ลำบากนะมันหนีลำบากเวลาโดนลากอย่างเงี้ย
ใช่แล้วการโจมตีของเอ่อเรเวนอร์เนี่ย ถ้าจะเอาเร็วเขาว่ามันก็ไม่ใช่ท่าเพราะว่ามันโจมตีได้รุนแรงก็แค่สี่ครั้งเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ สองไม่ใช่เหรอ
เอาสองเหรอ
เออ
เอาแม่งดูผิด
มันแค่ชิ่งครับสีเป้าหมายมันคือชิ่ง
อ๋อ <coughs>
โอ้เฟล ตอนนี้รุนวินวอล์กออกบนไม่มีใครไปเก็บเลยเว้ยเฮ้ย ถ้าไปเก็บคือจะมีการเปิดประเด็นแน่นอนนะ
จะมีอีกรอบครับผมจะมี
ถ้าเรวนอไปเก็บก็ได้เปรียบไปอีกอย่างนะ
เออ งานนี้ มังกรกินเกาเหลาแน่ครับเท่าที่คาด ถ้ามันเป็นพริกแพง
มังกรกินมี
เออ
ดูดิกลัวมากอ่ะไม่ยอมออกไปตุ๋ยไปต่ออะไรเลย
กลัวสุดๆเลยฮะ
อย่างนี้ต้องเล่นในฮาวมากกว่านะมันจะเข้ากว่า
ใช่ <coughs> ถ้าเกิดว่าเล่นในฮาวเล่นสเกลอะไรประมาณนี้เนาะ
แต่สเกลก็เป็นคนแบนไปอะนะ <laughs> เอ้าเฟลอีกแล้ว
ใช่ เขาไปอยู่อะไรอย่างนั้นนะ
ออกบนไม่มีใครไปเก็บเลย เก็บรุนกันดิเฮ้ย
บอกไหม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 
ไม่บอกไม่บอกครับเราจะไม่ยุ่งครับ
เราต้องบอกคำใบ้ไปหน่อย
พอ
คอ
<laughs> พอผ่าน โอ้
จะมีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้โนแมสก็ damage แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
<coughs>
ทางเรวทางเรวานอร์ก็เริ่มเสียเปรียบทุกทีทุกที
ใช่ เวลเก้านะตอนนี้ห่างกันถึงสองเลเวลแล้วโอ้โห เกือบครึ่งหลอดเลยนะ
เป็นอะไรที่แรงมากตอนนี้
โอ้โห เสียเปรียบมากแล้วครับตอนนี้สำหรับเรวนอร์
แรงมากนะครับ ตอนนี้คือเสียเปรียบมากๆครับ ตอนนี้ดูลองมาดู ลองมาดูฮีโร่ damage กันหน่อยนะคือตอนนี้โนแมสทำ
ใช่
damage ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เลวานอร์ทำไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
น่าเศร้าทีเดียวนะเพราะว่า ทางด้านโนแมดนี่เป็น hard carry ที่ดีนะผมว่าถ้าเล่นจริงๆเรวนอร์น่าจะเปรียบเพราะว่าเป็น ตัวเขาเนี่ยเป็น ganker ที่อยู่ใน virtual มาสมควรก็สามารถจะเป็น semi carry ได้แล้วก็เป็น tanker เป็นได้หมดทุกตำแหน่งนะสำหรับเรวนอร์เนี่ย
ทั้ง gank ทั้งอะไรได้หมดเลยอ่ะทั้ง gank ทั้ง carry
เป็นตัวป่วนได้ด้วยตอนออก็มีความความสามารถในการใช้
tank ด้วย
Storm Blade ที่สามารถชิงได้ก็เป็น damage เยอะพอสมควรนะ
ทำ damage แรงด้วยนะสองครั้งทีเดียวทำ damage สองร้อยห้าสิบนะรวมๆแล้วอ่ะ
ใช่ ชิงด้วยนะ <coughs> รวมๆน่าจะได้เปรียบนะแต่ไม่รู้ว่ายัง ไง
rune Wind Walk ออกบนเมื่อไหร่พวกมึงจะเก็บครับ
เขาเขาป๊อตเกินไปนะสำหรับทางแนวทางการเล่นเรวนอไปแล้วครับไปแล้ว
นั่นนะครับไปแล้วมีการเปิดประเด็นอย่างแน่นอนนะ
ตากอนไปแล้วนะ
เรวานอร์เลเวลก็โอ้ลำบากตอนนี้
ขาดแล้วครับ มันเริ่มจะขาดแล้วล่ะ
เริ่มเริ่มแน่นอนครับตอนนี้จะมีประเด็นเกิดขึ้นแน่นอน
เห็นหรือเปล่า เขาเห็นหรือเปล่าไม่เห็นฮะ
โอ้ จูบกันเลยโอ้วันดี จะมีการเปิดประเด็นหรือเปล่า
แหม
ต้องรอ เดี๋ยวได้เปิดประเด็นแน่ครับ
เรเวนอร์ เรเวนอร์ก็ไม่ประมาทนะ
มา
แต่ว่าจะยังไงเขา
โอ้เขาไม่ประมาทด้วยโอ้เป็น step ที่น่ายกย่องมาก
เขาไม่ประมาทนะ เฮ้ยหรือหรือหรือ หรือ
<laughs>
หรือยังไงเขาจะออกมาหรือเปล่า ถ้าเกิดลงมาล่างเนินนี่คืออือหือ โอ้โห
โอ้
โอ้
นั่นแปลว่าเป็นอะไรโอ
เฮ้ยเดี๋ยวยัง้ไงยังไง
โหเอ้ยยังไงอะยังไงกัน skill
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ
ก็เป็นอ้าวก็เป็นประเด็นไปจริงๆนะสำหรับ
้
นอแมด
อ้าวเฮ้ยแล้วตอนนี้ <laughs> ลิงของลีเจียนก็ได้กำจัดโดยเฮลโบ
<coughs> นะ ก็
<laughs>
การที่เอสเคาน์เตอร์ว่าวก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่ามิลเลอร์ไอ้แถวของเขาเนี่ย cooldown เร็วพอสมควร
ใช่ใช่
แล้วก็แต่แต่
ดาว พี่นะ
การวิการเอสเคาน์เตอร์ของทางนอแมดเนี่ยช้าไปหน่อยนะถ้า ก็เมื่อกี้ผมว่าเห็นบอลไลนิ่งเห็นพุ่งมาตรงๆน่ากดทันนะ มันไม่ได้โหดครับคุณอื้อหือก็มัน
ใช่ ไม่ได้โหดเลยนะจริง
<laughs> มันไม่ได้โหดอะไรเลยนะ
ๆ <laughs>
เป็นอย่างนี้เนี่ยนี่หน่อยเองเดี๋ยวเจอคุณริว
เอ้ย ตอนนี้ก็ทำการ
<coughs> โกบามินตอนนี้นี่ไม่หลอดเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ ก็เราก็เตรียมดูความพลาดได้เลยนะว่า ทุนพลาดมาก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 เลยทีเดียวนะสำหรับ
แล้วตอนนี้ rune ก็ได้ออกร่างเป็น Regeneration นะจ๊ะ
ใช่แล้ว
Regeneration ถ้าเจอรีอย่างนี้ เออ คือน่าจะปักหวาดไว้นะ คือจริงๆหนึ่งหนึ่งก็ควรจะปักหวาดไว้เพื่อดู rune จะได้เป็น คือถ้าได้
ใช่
rune มาแต่ละครั้งนี่จะเป็นการได้เปรียบแต่ละแต่ได้เปรียบมาก
มันก็จะเป็น position ที่ได้เปรียบพอสมควรนะ สำหรับการหนึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าตัว Nomad เองเนี่ย ถ้าปล่อยให้ได้ rune เยอะๆไม่ไหวนะ
ยิ่ง double damage อะไรพวกนั้นแรงมากครับเพราะว่า double damage นี่คือมัน
<coughs> ความ มีหลาย attack เพราะว่าเขาสามารถใช้
คือมันมีทั้ง double damage มีทั้ง skill Wanderer นะ
ใช้ skill นูของเขาที่เป็นมิหลาย attack ที่สามารถได้รับผลจาก Wanderer แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาออก Bottle of Tear มาเนี่ย แล้วได้ rune เรื่อยๆนะ mana ของเขาจะเหมือนไม่มีหมดเลยนะ
ใช่ใช่ แล้วตอนนี้นี่ทางโนแมนนี่ก็ได้ไอเทม Shield Breaker ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเป็น skill เป็นไอเทมหลักๆของโนแมนเลย
ใช่ ก็เกมนี้จะปิดลงแค่นี้หรือเปล่า หรือเลเวนอยยังสู้ต่อไป มาดูไปทีนะ
ใจสู้ครับ มันต้องใจสู้ครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้นอแมดก็ฟาดคลิป
ต้องเชื่อมั่นเชื่อมั่นในฝีมือของตัวเอง
นอแมดฟาดคลิปตีไกลทีเดียวตายนะตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs>
คือ คือเลวานอร์ไม่น่าไม่น่าปล่อยให้โนแมนได้เลเวลขนาดนี้ตั้งแต่ต้นเกม
โอ้โห ไม่น่ารอดนะสำหรับ ทำไมไม่ stun ครับ
เฮ้ยพุ่งเข้าไปสิครับพุ่งเข้าไปสิครับ เอ้า
โอ้โห
เฮ้ย เอาเฮ้ยพ
โอ้เอ้าเอ้าโอ้โหเกือบไป
อดิเฮ้ยอย่างนี้ก็พอดิเฮ้ย คือพลาดอย่างรวดเร็วคือพลาดอย่างแรงก็คือถ้าเมื่อกี้
ใช่ ถ้าพุ่งเข้าไป
บิงเข้าไปหาโนแมนแล้วก็เปิด skill Storm Blade นะครับโนตายเรียบร้อยครับ
แล้วก็ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยใช้ท่า electrical feedback เลยนะ
ใช่ใช่ ไม่คือจริงๆเมื่อกี้มันพลาดตรงโนแมนไงเมื่อกี้โนแมนโดนป้อม ถ้าบิงไปเมื่อกี้นะ
ใช่ ถ้าบิงเข้าไป
คือโนแมนตายแล้วครับ
ใช่แล้วก็ electrical feedback เรียบร้อยแล้วครับ น้องแม็กก็สามารถยืนเลนต่อไปได้ด้วย regeneration นะ
แน่นอนคือไม่สามารถยืนได้เปิด คืออาจจะเปิดเคาน์เตอร์ไม่ทันก็เป็นได้
เมื่อกี้ก็เป็นเป็นจังหวะหนึ่งนะ เพราะเขาอาจจะรอเวลาเคาน์เตอร์ พลาดไปหน่อยเพราะว่า รอเวลาเคาน์เตอร์อยู่นานพอสมควรนะ ก็ ทำให้ไม่ไม่ได้อะไรเลยก็ แต่ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่า อย่างน้อยๆเลเวนองก็พลาดไปเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ได้รูรีเจนมาด้วยก็คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะสำหรับเราแมท
ใช่
เลเวนองก็คงเริ่ม
ครับนี้เลวานอร์จะไปไหนครับ
เริ่มที่จะเกลียนแล้วครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
The Legion takes down a Hellborn tower.
เอ้ยเยอะ
เกียนครับ
มังกรบอกว่าใจสู้ครับ กูต่อไปได้ <coughs> โอ้ย
โอ้ตอนนี้โนแมสได้ทำการดัก
นอร์แมทได้ไปดักไปนอนแล้ว
โอ้ ครับประเด็นเปล่า
<coughs>
อ๋อตอนนี้เลวานอฟก็กลับบ้านครับคือถ้าอย่างนี้คือไม่ชนะแน่นอนนะ
เพราะว่าอย่างเห็นนอร์แมทเขาเอ้ยเรเวนอร์เนี่ยขาดความตัดสินใจที่แม่นยำพอสมควรแล้วสมองเขารู้สึกว่าจะช้าๆไปนิดนึงนะ
ใช่ครับฝั่งพลังในการตัดสินใจนี่ช้ามาก
แต่ดราก้อนนี่ก็ถือว่าดีนะแต่เขาพลาดอยู่อย่างเดียวเพราะ ulti เขาไม่ค่อยแม่นเพราะว่ากะจังหวะช้าบางจังหวะก็ช้ามากด้วย
เอาง่ายๆคือแม่ง
ทั้งคู่อะครับทั้งคู่ครับ
เกมครับ ต่างคนต่างครับ
แต่ว่า ว่าทางได้ได้เปรียบและเสียเปรียบทางแนวการเล่นของเรเวนนอร์เนี่ยเขายังไม่ใช่เลยทางแนวการเล่นของเกาเหลาเนี่ยเขาไม่ตรงกับการเล่นเรเวนนอร์ฮะ
เขาควรจะเล่นพวกตัวที่มันหนีได้ง่ายๆอะไร
ใช่
พวกวินวอล์กอะไรพวกเนี้ยฮะ พวกที่แบบซุ่มโจมตีอะไรประมาณนี้นะ คือมันไม่ใช่อ่ะ
โอ้จะปอดเกินไปเพราะตัว
ตอนนี้ก็จะมีการเปิดประเด็นหรือเปล่า
ตัวเรเวนนอร์ก็หนาพอสมควรนะ
ทางตอนนี้โนแมสก็ได้ทำการดักวีเนแล้วเรียบร้อย
<coughs> เขาน่าจะเห็นนะครับเพราะว่าตอนที่เข้ามาตรง position เนี่ยมันจะ นิดนิดนึงนะหรือหรือว่าไม่เห็นเอาละครับเกิดการเปิดประเด็นแล้วโอ้โหเขา
อู้เบาอีกแล้ว
เบ้าอย่างรุนแรงครับ
ทำไมไม่สวนกลับไปล่ะครับ เออ เอ
นั่นแหละครับ
อ
มันก็แค่นั้นแหละครับ
อย่างนั้นแหละ ไม่ยากหรอก
นั่นแหละนั่นแหละครับไม่ยากหรอก
เออ นั่นแหละครับคือโนแมสนี่เปาะๆอยู่ด้วย
นี่ก็คือความ
การเวทก็ไม่ค่อยมีครับโนแมสเป็นตัวที่มีกรอบป้องกันเวทน้อยมากครับ
มันเท่ากันทุกตัวครับก่อว่ากันเวลแต่ละคนนะก็คือ <laughs> มันจะมี
ในเวทน้อย
<coughs> ไม่มันจะมีสอง
กรอบเลือดน้อย
ทุกตัวทุกตัวฮีโร่ทุกตัวเอ่อ Magic Resistance ก็จะมียี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ทุกตัวเท่ากันนะครับตั้งแต่เวลหนึ่งมันจะไม่เพิ่มขึ้นจนกว่าจะออกของที่จะเพิ่มการป้องกันทางเวทนะแต่เกราะนี่จะเพิ่มขึ้นได้
เออ ไม่ครับ ครับโทษทีครับ <laughs> เริ่มรู้สึกทางยาบ้านี่เงียบไปเลยนะ
ใช่ ออกสกายไปแล้วมั้งเนี่ย อย่าบ้าเอ้ย
อ๋อ
เอาเงียบ
เฮ้ยยาบ้าอยู่ไหมเฮ้ยตอบน้อย
อย่าบ้าอย่าบ้าเอายังไม่ออกแค่
ยังยังยัง
เงียบว่ะ
ถ้าได้ไปนอนเนี่ย
ไม่มาแรปด้วยกันเหรอครับ
ก็ เออเขาเรียกว่าไงเดียนอแมนนี่มีเลือดไปแค่เก้าร้อยเองนะ
รู้อย่างเดียวคือมาสเตอร์คิวย่อยยับครับ
ทาง Overpower Hammer เนี่ยเก้าสิบ damage ต่อครั้งเลยนะ ไม่เบาเลยนะ
เออเอาละเอาจะมีอะไรเกิดอะไรอีก
<coughs> เพราะว่าอืม
โอ้ ทำไมเมื่อกี้ไม่ stun ครับเพราะเมื่อกี้ถ้าเป็น stun โอ้งนี่ก็ได้อยู่นะ
ไม่เข้าใจครับ
ตอนพุ่งมาเปิดใช้ skill
ผมกลัวเป็นร่างทอง
ส่วน โอ้โหเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยายาอืมพลาด
จบจบ
อ่ะอันนี้อาเมนครับ
งานนี้อาเมนนะผมพลาดมาก ครับผมเพราะว่าถ้าเป็นผมเมื่อกี้ผมว่ากดหยุดได้ทันอยู่นะเพราะว่าการง้างของ เออทางเรเวนนอร์ที่ที่โจมตีก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่มัน
มันง้างได้ลีลามากนะ
มันช้าอยู่นะมันตั้ง ศูนย์จุดห้า วินะประมาณนี้ก็น่าจะกดหยุดได้ทันอยู่นะ
มัน เอชได้นะจ๊ะ มันไม่โหดตรงไหนเลยจริงๆเมื่อกี้ก็สู้ได้อะเมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ก็วิ่งไปสู้ได้
ใช่ครับผม <coughs>
โอ้ตอนนี้คลิปฝั่งบนก็ได้ทำหายไปอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาร่างแยกไปเฮ้ย
เออเป็นการเกณฑ์แล้ว
เฮ้ยไอสองตัวนี้มันเกรียนว่ะ <laughs> เฮ้ย
จีจีนะก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคุณดาราก้อนนะที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะ
อย่าเพิ่งเด้อเฮ้ย
เอายังไม่ใช่เหรอ
อีมังกร
The Hellborn takes down a Legion Tower.
อ่า
ก็ยังมิดหลอดเหมือนเดิมอะฮะ เอาแต่กระเตื้องเข้ามานิดนึง
เอาเอายังไม่จบไอ้เหี้ยสองตัวนี้มันทำไมมันเกรียนกันอย่างเลยวะเฮ้ย
ก็นั่นดิ เฮ้ย เฮ้ย โนนาม่า โนนาม่า เฮ้ย
อ๋อสีเฮ้ย ไม่ดียังไงกูบอกอซีเฮ้ยรวมทุกอย่างไงครับ
โอ้ยคำว่านี้แม่งลุงลังนะไอ้สองตัวนี้น่าจะจับมาเขกหัวสักทีนะ เจอคุณริวจิตสัมผัส
ครับ
<coughs>
A tough loss.
ก็จบไปแล้วสำหรับ
And with that, the Legion wins.
คู่นี้โอ้
เฮ้ยจะรีบไปไหนวะ
ไม่เร้าใจเลยนะสำหรับคู่นี้ก็นะ ก็จะเป็นมัน
ก็จบไปอีก
<laughs> อืม
แมตช์หนึ่งคือ
จบไปอย่างเกรียนๆนะครับงานนี้
จบไปอย่างเกรียนๆงานนี้ก็
จริงๆก็สูสีจริงๆก็สู้ได้นะจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรมากมายเลยนะโนแมนอ่ะ
ใช่เลยอะเพราะว่าจากการโจมตีของ Stormblade แล้วก็ Overhanging ก็เห็นกันอยู่แล้ว เพราะว่า Nomad เหลือเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปะเดียวนี่คือหลับเลยนะ
เออ
แต่ทำไมได้เป็นน้องแปลกเหมือนกัน แล้วก็นะวันนี้ก็จบไว้แค่นี้ก็เป็น
เขาต้องอัพเขาให้เขาให้ความพลาดเองนะ
ชัยชนะของ ใช่ ก็เป็นชัยชนะของดาดากอนนะ ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปก็จะไปเจอกับคาบูเรเตอร์ผม
ไม่ใช่โว้ยไปสู้กับเซนก่อนล็อกล็อกสู้กับล็อก
เอาเหรอ เอาไม่ผิดคู่ฮะ <laughs> ก็ นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับรายการ KeXp Tournament ครั้งที่หนึ่งนะ ก็เป็นการหนึ่งหนึ่ง วันวันแมตช์โซโล่กันนะ ก็แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ